ก็ <coughs> เทประบบเสียงสักครู่นะครับ เสียงไม่ค่อยดี เสียงคนพูด เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ก็สวัสดีนะฮะ วันนี้มาไลฟ์พิเศษ เอิญหยุดวันนี้ด้วย วันนี้วันที่ 17 นะครับ กันยายนปี 68 นะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงอริยวาส 10 ประการเครื่องอยู่ของพระอริยะพระอรหันต์นะครับ ฟังไว้เพื่อเป็นวิทยาทานนะ เผื่อว่าวันหนึ่งเป็นอรหันต์นะครับ ภิกษุทั้งหลาย การอยู่แบบพระอริยเจ้า ซึ่งพระอริยเจ้าทั้งหลายได้อยู่มานานแล้วก็ดี กำลังอยู่ในบัดนี้ก็ดี จะอยู่ต่อไปก็ดี มีเครื่องอยู่ 10 ประการเหล่านี้นะครับ 1 เป็นผู้ละองค์ห้าได้ 2 เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยองค์หก 3 เป็นผู้มีอารักขาอย่างเดียว 4 เป็นผู้มีพนักพิงสี่ด้าน 5 เป็นผู้ถอนความจริงว่าดิ่งไปในทางทั้งปวงนะครับ 6 เป็นผู้ละการแสวงหาสิ้นเชิง 7 เป็นผู้มีความดำริไม่ขุ่นมัว 8 เป็นผู้มีกายสังขารอันระงับแล้ว 9 เป็นผู้มีจิตหลุดพ้นด้วยดีนะครับ นะฮะ แล้วก็ 10 เป็นผู้มีปัญญาในการหลุดพ้นด้วยดีนะฮะ ก็ท่านใดเข้ามาก็นะครับ อริยะ 10 ประการเครื่องอยู่ของพระอรหันต์นะ ฟังไว้เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ ก็คือผมจะอธิบายง่ายๆก็คือ ข้อ 1 นะครับ ภิกษุผู้ละองค์ห้าได้คืออะไร ภิกษุเป็นผู้ละองค์ห้าได้เป็นอย่างไร ในกรณีนี้เป็นผู้ละกาม กามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะ กุกกุจจะ และวิจิกิจฉาได้นะครับ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ก็คือนิวรณ์ห้านั่นเองนะครับ ส่วนข้อ 2 ภิกษุเป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยองค์หกเป็นอย่างไรเล่านะฮะ ในกรณีเห็นได้ สิ่งที่เห็นได้ด้วยรูปตา ได้ฟังเสียง หูได้ยินนะครับ จมูกดมกลิ่น ลิ้นรู้รสนะครับ ได้สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกายสัมผัสนะกัน และได้รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ เป็นผู้ไม่ยินดี ไม่เสียใจ มีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะอยู่ได้ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ถือว่าเป็นผู้ประกอบด้วยองค์หกนะฮะ ข้อที่ 3 ภิกษุผู้มีอารักขาอย่างเดียวเป็นอย่างไร ภิกษุในกรณีนี้ประกอบด้วยการรักษาจิตด้วยสติ นะครับ ท่านที่บรรลุแล้วก็ยังต้องตามดูจิตเหมือนเดิมนะไม่ใช่บรรลุแล้วก็ปล่อยจิตนะ ฮะรักษาจิตด้วยสติภิกษุทั้งหลายภิกษุอย่างนี้ ชื่อว่ามีอารักขาอย่างเดียวนะครับส่วนข้อ4ภิกษุเป็นผู้มีพนักพิงสี่ด้านเป็นอย่างไรเล่า นะฮะภิกษุในกรณีนี้พิจารณาแล้ว เสพของสิ่งหนึ่ง พิจารณาแล้วอดกั้นของสิ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็พิจารณาแล้วเว้นขาดของสิ่งหนึ่ง พิจารณาแล้วบรรเทาของสิ่งนั้นก็คือ ไม่ได้ว่าบรรลุธรรมแล้วไป ติดนู่นติดนี่นะครับเขาก็เลือกที่จะเสพเหมือนกันนะพวกพระอรหันต์หรือพระอริยะทั้งหลายแหล่นะครับ เป็นชื่อว่าเป็นผู้ที่มีพนักพิงสี่ด้านนะครับ ข้อที่5ภิกษุเป็นผู้ถอนความจริง ดิ่งไปในทางทั้งปวงก็หมายถึงว่าโลกกลมโลกแบนอะไรเนี่ย นะพวกอริยะเขาไม่มีสิ่งเหล่านี้นะเขาวางนี้ได้นะครับ เป็นผู้ถอดถอนละคายปล่อยละทิ้งเสียแล้วซึ่งความเห็นว่าจริงดิ่งไปคนละทาง นะครับมากอย่างของ สมณพราหมณ์ นะครับที่มีความเห็นโลกเที่ยงบ้างโลกไม่เที่ยงบ้าง นะครับโลกมีที่สุดโลกไม่มีที่สุดบ้าง ชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนี้นะครับ ไปข้อ5ข้อ6เลยแล้วกัน ข้อ6ก็คือภิกษุเป็นผู้ละ การแสวงหาโดยสิ้นเชิงก็คือจบกิจแล้วไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วนะครับ ก็อยู่ไปวันๆหนึ่งรอให้ละสังขาร นะครับ ภิกษุในกรณีเป็นผู้ละการแสวงหาแล้วเป็นผู้ละการแสวงหาภพ แล้วการแสวงหาพรหมจรรย์ของเธอนั้นระงับไปแล้วนะครับภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ที่มีชื่อว่าเป็นผู้การละการแสวงหาโดยสิ้นเชิง นะครับ ส่วนข้อ7นะครับภิกษุเป็นผู้มีความดำริไม่ขุ่นมัวเป็นอย่างไรเล่า นะครับภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้ละ ความดำริในทางกามเสียแล้วเป็นผู้ละดำริในทางพยาบาทเสียแล้วและเป็นผู้ละความดำริในทางเบียดเบียนเสียแล้วนะครับภิกษุทั้งหลายภิกษุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีความดำริไม่ขุ่นมัว ก็คือไม่เศร้าหมองไม่โกรธไม่ติด กิเลสทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ข้อที่8ภิกษุเป็นผู้มีกายสังขาร อันสงบระงับแล้วเป็นอย่างไรเล่าภิกษุในกรณีนี้ นะครับ พอละสุขเสียได้ละทุกข์เสียได้และ ความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัส ในกาลก่อนจึงบรรลุฌานที่4อันไม่มีทุกข์และสุขก็คืออุเบกขาปล่อยวาง แล้วภิกษุทั้งหลายภิกษุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มี กายสังขารอันระงับนะครับก็คือรักษากายวาจาใจของตัวเองนะครับไม่ได้ปล่อยให้เลอะเทอะไปเรื่อยเปื้อนนะครับ ข้อที่9 ภิกษุเป็นผู้มีจิตหลุดพ้นด้วยดีนะครับเป็นอย่างไร ภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้มีจิตหลุดพ้นแล้ว ด้วยราคะโทสะโมหะภิกษุทั้งหลายภิกษุอย่างนี้ชื่อว่าผู้มีจิตหลุดพ้นด้วยดี นะครับอันนี้ของพระอริยะและพระอรหันต์ทั้งหลายนะ ข้อที่10ข้อสุดท้าย นะครับ ภิกษุเป็นผู้มีปัญญาในความหลุดพ้นด้วยดีเป็นอย่างไรเล่า นะครับภิกษุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดว่า เราละ ราคะโทสะโมหะเสร็จแล้ว ก่อนขึ้นได้กระทั่งรากถอนกระทั่งราก ทำให้เหมือน ตาลยอดด้วน นะครับ ไม่ให้เกิดอีกต่อไป นะครับ ภิกษุทั้งหลายภิกษุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญาในการหลุดพ้นด้วยดี นะครับเรียนรู้ไว้สำหรับวันใดวันหนึ่งท่านเป็นพระอริยะขึ้นมานะครับ หรือว่าไปเจอคนที่ลักษณะแบบนี้ให้พึงรู้ว่าเขาเป็นอริยะบุคคลนะครับก็เวลาไปเดินเดินมาไปเดินชนพระอรหันต์ก็ระวังนิดนึง นะครับ ภิกษุทั้งหลายนะครับในการยืดยาวนะครับอดีตพระอริยเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่งได้ เป็นอยู่แล้วอย่างพระอริยเจ้าและพระอริยะทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นอยู่ ในการอยู่อย่างนั้นนะครับพระอริยเจ้า10ประการนี้เหมือนกัน นะครับ ภิกษุทั้งหลายในการยืดยาวนะครับขออภัยเอฟเฟกต์มา
ส่วนไก่ส่วนผักส่วนปลาส่วน
สักครู่ครับ
กับข้าว
ภิกษุทั้งหลายในการยืดยาวอนาคตพระอริยเจ้า เหล่าใดเหล่าหนึ่ง จะเป็นอยู่อย่างพระอริยเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหมดเหล่านั้นและจะเป็นอยู่ใน พระอริยเจ้า10ประการนี้นะครับ ก็ฟังไว้นะฮะ ภิกษุทั้งหลายในกาลบัดนี้พระอริยเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่งกำลังเป็นอยู่อย่างพระอริยเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นกำลังเป็นอยู่ในการ อยู่พระอริยเจ้า10ประการนี้เช่นกันนะฮะก็คืออริยะ10ประการเดี๋ยวผมทวนอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ อาจจะไม่ได้ยินนะ เอฟเฟกต์ไปเรื่อง นะครับ อริยะ10ประการเนี่ยเป็นเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้าก็คือพระโสดาบันสกิทาคาอนาคามีอรหันต์นะ เขาจะมีคล้ายๆกันอย่างเงี้ย10ประการก็คือผมทวนให้อีกรอบหนึ่งเป็นผู้ละองค์5ได้นะครับเป็นผู้ประกอบด้วยองค์6นะครับ เป็นผู้มีอารักขาอย่างเดียวก็คือตามดูจิตของตัวเอง นะครับเป็นผู้มีพนักพิงสี่ด้าน นะครับคือจะเสพแล้วก็ระวังกายวาจาใจแค่นั้นเองไม่ได้จะเสพมั่วซั่วนะครับเป็นผู้ถอดถอนความจริงดิ่งไปคนละทาง โลกกลมโลกแบนอันเนี้ยเขาไม่มีนะเขาปล่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ เป็นผู้รักการแสวงหาก็คือจบกิจนะครับ ไม่ต้องแสวงหาสิ่งใดและพรหมจรรย์จบสิ้นแล้วนะครับ นะฮะเป็นผู้มีความบริอันไม่ขุ่นมัวก็เวลาจะพูดอะไรก็เขาจะมีสติเวลาเขาจะพูดไม่ได้พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลหรืออะไรเงี้ย พวกอริยะเขาจะไม่พูดนะแล้วก็นินทาคนนู้นคนนี้ไม่มีครับไม่มีเจอในพระอริยะนะครับเป็นผู้ดำริอันไม่ขุ่นมัวเป็นผู้มีกายสังขารอันระงับได้ก็คือ การรู้ว่าร้อนรู้ว่าหนาวอารมณ์ทั่วไปก็เหมือนปุถุชนเลยครับ มีอาการเหมือนกันแต่ว่าไม่มีสิ่งที่เก็บไว้ข้างในก็คือ จิตข้างในอ่ะมันไม่มีนะพวกอริยะเนี่ยเขาทำลายไปหมดสิ้นแล้วนะครับ เป็นผู้มีปัญญาในทางหลุดพ้นได้ดีก็คือรู้แจ้ง รู้ว่า โลกไม่เที่ยงกายไม่เที่ยงก็รู้ว่าตัวตนก็ไม่ใช่ของเราอะไรประมาณนี้ นะครับพวกพระอริยะเขาจะมีเครื่องอยู่อีกอย่างหนึ่งของพระอรหันต์ก็คือ เขาใช้อานาปานสตินะเป็นวิหารธรรมบางคนสงสัยว่าบรรลุแล้วอรหันต์อยู่ยังไง ก็เขาก็อยู่ในอานาปานสติอยู่ในธรรมของพระเจ้าครับ มีทุกขณะเลยนะมันก็เหมือนกายคตาสติสติปัฏฐานนั่นแหละ พวกพระอริยเจ้าเขาจะใช้กันเขาไม่ได้อยู่ด้วยกิเลสนะเพราะว่าเขาทำลายกิเลสไปหมดแล้วทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็อยู่โดยธรรมของเขาอ่ะเหมือน มีตัวตนแต่ไม่มีจิตเนี่ยไม่มีความรู้สึกก็ มันก็ยังมีความรู้สึกของขันธ์อยู่นะ กระทบเหมือนกันแต่ไม่เข้า หมายความว่า อย่างมีคนมายั่วให้โกรธเขาก็ เหมือนไฟตกน้ำอ่ะ มีคนยั่วให้โกรธโยนไฟเข้ามาแล้วตัวของพระอริยะพวกเนี้ยเขาเหมือนน้ำไงโดนไปปุ๊บมันก็ดับสนิทเลยไม่มีตัวเก็บไม่มีตัวบันทึกทั้งสิ้นนะครับ นะ หลักการทั่วไปก็คืออย่างที่ผมเคยบอกว่าให้คุณทวนกระแสไปเรื่อยๆนะ ทวนกระแสโลกใช้กระแสธรรม ที่พระพุทธเจ้าท่านใช้อยู่ก็คืออานาปานสติ มันทำง่ายไม่เสียตังค์เลยนะ ไม่ต้อง เป็นบุญที่มหาศาลนะผมจะบอกว่ามันมากกว่าการทำทานด้วยนะ การเจริญอานาปานสติก็แค่รู้ลมแค่นั้นนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องไปบีบไม่ต้องทำอะไรสิ้น ของฟรีนะได้บุญด้วยอันเนี้ย นะครับเพียงแต่ว่า โฆษณามาอีกแล้ว สักครู่นะครับ เวลาจะทำอะไรนี่มารผจญตลอดเลย ครับกับข้าวไป ก็มีสติอยู่กับตัวเองก็คือดูลมอย่างที่ผมเคยบอกว่า ทวนกระแสโลกไว้ครับจะไปหมุนตามมันแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้อง ตุยกันทุกคนนะครับ ต้องจากโลกนี้ไปนะไอ้สิ่งที่คุณทำไว้ทั้งหมดอ่ะมันก็จะเป็นซีโร่ไปเลยนะเป็นศูนย์ไปเลย นะครับ ผมให้เต็มที่เวลาคุณตุยไปแล้วเนี่ย100 ปีอ่ะเดี๋ยวคนก็ลืมคุณไปแล้วมันก็กลายเป็นเถ้าถ่านเป็นผงธุลีไป ก็อยู่โดยมีสติอะครับทวนกระแสไป นะครับ ค่อยๆปฏิบัติไป ก็ใช้ชีวิตปกติของคุณแหละ นะครับวันนี้ผมกะว่าจะ15 นาทีนะ ใช้ชีวิตปกติของคุณไปก็ทำตามหน้าที่ของคุณไปอย่างที่ผมบอกว่ามันสมมุตินะ เหมือนเกมที่คุณเคยเล่นบางคนอาจจะเคยเล่นเอเดซิมเนี่ย นั่นแหละ เกมที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เมื่อก่อนผมก็เคยเล่น มันคล้ายๆอย่างนั้นเนี่ยเวลาเราไม่เล่นมันก็ปล่อยมันก็อัตโนมัติของมันเนี่ยแล้วมันก็จะมีอาการแจ้งขึ้นมาเหมือนกัน นะครับก็วนเวียนไป นะครับมีสติอยู่กับตัวใช้อานาปานสติกำหนด นะครับหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้จะไปบีบมันแค่นั้นเองนะครับ ค่อยๆทวนกระแสไปก็ หากัลยาณมิตรอย่างที่ผมบอกอ่ะคุยกันนะครับก็ช่วยๆกันนะครับไปในทางที่ถูกต้องเพราะสุดท้ายแล้ว สุขทุกข์จริงๆมันก็ไม่มีนะเพียงว่ามันเป็นสิ่งที่เราปรุงแต่งมันขึ้นมาแค่นี้อย่างที่ผมบอกว่า โลกมันไม่มีอะไรหรอกจิตนะมันปรุงแต่งไปยึดไง มันก็เลยทำให้เกิดอารมณ์ต่างๆขึ้นมานะครับไปแย่งของที่มันไม่มีตัวตน นะครับ แล้วก็ เวลาจะทำอะไรก็ มีสติขับรถก็มีสติเดินก็มีสติทั่วไปนะครับนะฮะ มาทวนอีกรอบหนึ่งก่อนจะจากกัน เครื่องอยู่ของพระอริยเจ้า10 ประการนะครับมันก็จะมีอยู่นะครับเป็นเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้าก็คือ พระโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์เขาอยู่เหมือนกัน นะครับก็คือเป็นผู้ละองค์5ได้ก็คือนิวรณ์5เองนะครับเป็นผู้ประกอบด้วยองค์6นะครับก็คือสิ่งที่มาสัมผัสเนี่ย อะไรนะอายตนะทั้ง6อ่ะ รูปรสกลิ่นเสียงเขาละได้แล้วนะครับพระอริยะพวกนี้แล้วก็มีอรขาอย่างเดียวตามดูจิตนะ พระอริยะเขาก็ยังต้องดูจิตตัวเองนะไม่ใช่ว่า หลุดพ้นแล้วปล่อยโดนเลยตามเลยนะครับฟรีสไตล์ไม่ใช่นะต้องคอยควบคุมจิตตัวเองเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีพนักพิงสี่ด้านเวลาเขาจะเสพอะไรเขาจะเลือก ดูเลือกกินเลือกอยู่ นะครับแล้วก็มีความเห็นว่าจริงดิ่งไปคนละทาง นะครับเขาไม่มีอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้ กำหนดว่าโลกแบนโลกกลมเนี่ยเขาปล่อยวางหมดแล้วนะครับแล้วก็เป็นผู้ แสวงหาละการแสวงหาโดยสิ้นเชิงก็คือจบกิจ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะฮะกิจของเราหมดแล้วหรือกิจของคนอื่นแล้วท่านเนี้ยนะครับเป็นผู้มีความดำริไม่ขุ่นมัว ก็พูดแต่ความจริงนะครับไม่ไปใส่ร้ายป้ายสีไม่นินทาใคร นะครับนะจะครู่ผมตั้งเวลาไว้ นะครับ แล้วก็เป็นผู้มีกายสังขารระงับก็คือ ตามดูตัวเองนะรู้ว่าตัวเองกินอะไรแล้ว ผิดสำแดงหรือว่าไม่ดีก็หยุดอย่างที่ผมเคยบอกนะครับแล้วก็เป็นผู้มีจิตหลุดพ้น ก็คือ กิเลสทำอะไรก็ไม่ได้แล้วนะครับ พระอริยะทั้งหลายแหละเป็นผู้ปัญญาในการหลุดพ้นก็คือ รู้แจ้งอริยสัจสี่ ที่พระพุทธเจ้าเคย ตรัสไว้พระอริยะพวกนี้รู้นะ มีอะไรทุกสมุทัยนิโรธมรรคก็มี8ประการเหมือนกันก็เดี๋ยวว่างๆผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ ก็ มากันเยอะเลย อันนี้เป็นนอกรอบนะเดี๋ยวผมจะ บันทึกเก็บไว้ให้ฟังอีกที ในช่องเนี้ยแล้วก็ช่องอื่นด้วยนะครับก็ รบกวนกดติดตามผมหน่อยคนที่เข้ามาใหม่ผมจะเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาเผยแพร่นะ จะพาทุกคนกลับบ้านนะครับนะฮะเพราะว่าคุณก็มาจากตรงนั้นแหละแต่คุณจำไม่ได้คุณลืมนะครับก็ขอบคุณครับที่เข้ามาฟังนะ ใช้เวลาไม่เยอะ15 นาที ธรรมะสวัสดีครับ